วันนี้เราจะมาแต่งหน้าด้วย Beneficial Makeup ในธีมคริสต์มาสกันค่ะทุกคน มาเริ่มกันที่งานรองพื้นนะคะ รองพื้นตัวนี้พูดเลยว่าผิวสวยเกลี่ยง่ายมากๆ อันนี้ก็คือเราใช้มือเกลี่ยเลยนะคะ มีสีให้เลือกหลายเฉดสีด้วย ปกปิดดีสุดๆไปเลยจ้า ต่อไปจะมาใช้แป้งอัพผิวสว่างผสานสกินแคร์เป็นนวัตกรรมใหม่วงการเมคอัพนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติลูกสนญี่ปุ่นผสานกับเมคอัพนะคะ สู่แป้งผสมรองพื้นตัวนี้เนี่ยคุมมันยาวนาน 12 ชั่วโมงผิวสวยเด่นไม่ drop เลยจ้า จากนั้นนะคะมาใช้อายแชโดว์กันทุกคนตัวนี้เนี่ยมีหลายเฉดแล้วก็หลาย texture มากๆนะคะ ทั้ง shimmer ทั้ง matte มี 20 เฉดสีเลยทุกคนให้เลือกแต่งได้ทุกลุคเลย ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อ crystal powder นะคะ ให้สัมผัสนุ่มเนียนเกลี่ยง่ายมากๆอายแชโดว์ก็จะมีความติดทนนานสุดๆไปเลย อันนี้ตู่ก็เลือกใช้ 3 สีนะคะทุกคนทุกคนจะเห็นเลยว่าสีเขาติดดีมากจริง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใช้อายไลเนอร์กรีดไปเลยจ้า ตัวนี้นะคะ กรีดคมกริบสุดๆไปเลยจ้า แล้วก็เขียนคิ้วนะคะ วันนี้ก็จะเขียนคิ้วโทนสีน้ำตาลแบบนี้เลย เขียนไปตามรูปคิ้วเลยนะคะ คมกริบสุดๆ ต่อไปมาที่งาน blush on กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยสีทนมาก แล้วก็มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer เลย มีทั้งหมด 10 เฉดสีด้วยกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ silk mica powder นะคะ ให้สัมผัสที่มีความนุ่มลื่นสบายผิวแบบ soft and silky feel เลยจ้า ต่อไปนะคะมาทาลิปสติกกันตัวนี้เนี่ยจะเป็น Beneficial Deep Velvet Matte Lipstick นะคะ เป็นลิปสติกเนื้อ matte เนื้อกำมะหยี่ทาแล้วนุ่มลื่นสบายปากสุดๆ ช่วยเติมเต็มแล้วก็เบลอร่องริมฝีปากได้ดีมากๆนะคะ สีชัดมาก ตัวนี้ก็คือเลือกใช้สีแดงนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาเติมด้วย Beneficial Juicy Glow Watery Lip Tint นะคะ Gloss Tint Vegan ตัวนี้เนี่ยปากสวยฉ่ำอวบอิ่มแบบไม่ต้องพึ่งฟิลเตอร์เลยจ้า เนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายสุดๆ ปาดทีเดียวก็คือสีชัดเลย นี่เสร็จแล้วนะคะทุกคนลุคนี้พูดเลยว่าง่ายทุกคนแต่งตามได้แน่นอนนะจ๊ะ